Money Block เรามาเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินกันดีกว่า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout ค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อ topic เรื่องของการเงิน คุณรู้ไหมว่าสภาวะปัญหาทางการเงินที่เรามีเนี่ยค่ะ เกิดจากบล็อก เออ บล็อกคืออะไรนะคะ บล็อกในที่นี้เนี่ยหมายถึงเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณ เป็นความคิด เป็นความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีเงินไม่พอสักที คุณคุณจะมีรายได้เข้ามา คุณก็ใช้จ่ายออกไปหมด หรือต่อให้คุณมีเงินเก็บ คุณก็ยังรู้สึกว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยไม่เพียงพอสักที คุณก็เลยมัวแต่วุ่นเครียดเรื่องการเงิน แล้วทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตทุกๆวันด้วยความรู้สึกที่ว่าฉันไม่มีความสุข ฉันต้องทำงานเพื่อเงินอยู่ตลอดเวลา คุณรู้ไหมว่าความจริงแล้วเนี่ยค่ะ เรื่องของเงินเนี่ย เงินคือ energy นะ คือพลังงานค่ะ เงินคือพลังงาน ดังนั้นเนี่ยค่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนชิปพลังงานของคุณ คุณเปลี่ยนเรื่องของ mindset ของคุณเนี่ย เรื่องของความคิด คุณจะสามารถเปลี่ยนสถานะทางการเงินของคุณ และคุณจะมีความสัมพันธ์กับการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้น คุณลองคิดดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องทางการเงินยังไงบ้าง คุณลองคิดถึงตัวคุณเอง เวลาคุณใช้จ่ายเงิน คุณรู้สึกมีความสุขที่จะใช้จ่าย หรือคุณรู้สึกว่าโหฉันไม่อยากจ่ายเลยอะ ฉันแบบ อื้อหือ แบบกระมิดกระเมี้ยนแบบ อื้อหือ ฉันไม่อยากจ่าย ฉันไม่มีความสุขเลย หรือว่าวันนี้คุณจ่ายแล้วแบบ ฮะ ใช่ ฉันมีอำนาจในการจ่ายเงิน แล้วฉันมีความสุขที่ฉันจะจ่ายออกไป อย่างเงี้ยค่ะ คุณลองสำรวจความคิดของคุณว่าวันนี้เนี่ยคุณอยู่ใน stage ไหน stage ของความสุขในการใช้จ่ายเงิน หรือคุณรู้สึกคุณไม่ happy เลยนะคะ เวลาคุณเห็นบิลอะไรเข้ามาที่ว่าคุณต้องจ่ายทุกๆเดือน อาจจะเป็นค่าบ้านค่ารถ คุณรู้สึกยังไง เวลาคุณต้องจ่าย คุณจะรู้สึกอึดอัด หรือคุณรู้สึกแบบว่าจ่ายเลยนะคะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ฉันคู่ควร คุณต้องลองไปสังเกตดู ทีนี้ค่ะ คุณอาจจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วทำไมอ่ะ ทำไมฉันถึงมีความรู้สึกที่ว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีในการจ่ายเงิน อย่างบางคนรู้สึกไม่ดีใช่ป่ะ ทำไมคุณถึงมีความคิดเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ เกิดจากในอดีต ตอนนี้คุณเป็นเด็ก ตอนนี้คุณเป็นเด็กเนี่ยค่ะ อยู่ใน stage ที่คุณเนี่ยรับข้อมูลเข้ามาภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณ อ่า จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ช่วงที่คุณเป็นเด็กเนี่ยค่อยเปิดรับมากๆเลยนะ แล้วความเชื่อที่เกิดจากคนที่บ้านนะคะ บอกอย่างเช่นอาจจะบอกว่า เฮ้ย เนี่ยรู้ไหมว่าเงินหายาก พ่อแม่ของคุณอาจจะเป็นคนพูด หรือว่าคนรอบข้างของคุณอาจจะเป็นคนพูด อาจจะบอกว่า เฮ้ย คนที่รวยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ขี้โกง เออ หรือแบบ โห เงินเนี่ยเหรอ เป็นเรื่องที่แบบอย่าพูดเลย อย่าพูดเลยเรื่องเงินอะ อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ คุณได้รับข้อมูลเหล่านี้ตั้งแต่คุณเป็นเด็ก มันเลยทำให้คุณน่ะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการเงิน คุณมีความเชื่อเหล่านี้ที่เกิดจากคนอื่นใส่ข้อมูลมา ดังนั้นวันนี้ค่ะ ไม่ว่าบล็อกในการเงินที่คุณมีจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณรู้ไหมว่าความคิดเหล่านี้ไม่ใช่ความคิดของคุณ และความจริงแล้วค่ะ พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถดึงดูดเงิน และพวกเราเนี่ยคือเพื่อนที่ดีกับเงินค่ะ เพราะเงินก็คือพลังงาน แล้วเงินเนี่ยค่ะอยู่ใน neutral state คือเป็น state ในธรรมชาติ เงินคือกระแสธรรมชาติค่ะ ดังนั้นนะ วันนี้ค่ะ คุณอย่าสร้างแรงต้านว่าแบบโห เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันเกิดในครอบครัวแบบนี้ ฉันทำงานแบบนี้ เป็นไปไม่ได้เลย ฉันจะสามารถมีฐานะที่ร่ำรวยได้ แต่วันนี้ค่ะ คุณจงเปลี่ยนความเชื่อ และคุณจงหยุดแรงต้านที่คุณมี แรงต้านคือความเชื่อที่บล็อกคุณไว้ว่าแบบฉันไม่คู่ควรหรอก เป็นไปไม่ได้หรอก อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแรงต้าน ที่ว่าเป็นความเชื่อที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณ ทีนี้บางคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วแบบนี้ทำยังไงอะคุณมะปราง ก็มันมีความเชื่อเหล่านี้แล้วภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณ วิธีการนะคะ คุณต้องเซตความตั้งใจก่อน ที่คุณจะเปลี่ยนแปลง mindset ตรงนี้ ด้วยการที่คุณค่อยๆสำรวจอารมณ์ของคุณ ความรู้สึกของคุณ เวลาที่คุณใช้จ่ายเงิน เวลาคุณจ่ายเงินเนี่ย ค่าอาหารคุณรู้สึกยังไง ก่อนจะจ่ายคุณลองมีสติก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกแบบนี้นะ ฉันมีความรู้สึกฉันไม่อยากจ่ายเลย ฉันไม่อยากเห็นเงินในบัญชีลดเลยอะ คุณรู้ค่ะ แล้วให้คุณเปลี่ยนความคิดของคุณว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยคู่ควรกับการที่จะได้รับอาหารที่ดี และฉันก็มีความรู้สึกดีๆในการจ่ายเงิน เพราะว่าเงินเนี่ยคือพลังงานในการแลกเปลี่ยนเนาะ เราแลกเปลี่ยน service จากใครบางคน แล้วเราก็จ่ายตังค์ เราได้รับ service นั้น เหมือนเราบริการใครบางคน แล้วก็รับเงินกลับมาใช่ปะ มันคือการแลกเปลี่ยนกัน ดังนั้นนะคะ พลังงานของการเงินคือพลังงานแห่งการแลกเปลี่ยนเนาะ ให้คุณรู้ไว้ว่ากระแสพลังงานของการเงินคือ neutral ค่ะ เป็นธรรมชาติ และอยากให้คุณนะคะ ลองกล่าวขอบคุณทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายเงิน ขอบคุณเงินที่คุณใช้จ่ายออกไป เออ ขอบคุณเงินนะที่วันนี้ซื้อข้าวให้เราทาน แล้วก็ขอบคุณเงินที่คุณได้รับมา ทุกครั้งที่คุณเห็นเงินเด้งเข้าบัญชีของคุณ ให้คุณรู้สึกขอบคุณ โอเคป่ะ คุณรู้สึกขอบคุณ เออ ขอบคุณนะเงินที่ไหลเข้ามา ฉันรักเงินมากเลย และจงนำเพื่อนเนี่ยมาหาฉันอีก เพราะฉันรักเงิน และนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้อ่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เซตเป้าหมายทางการเงินไว้ว่า เนี่ย ฉันอยากที่จะมีเงินจำนวน หนึ่งล้านบาทในบัญชี อ่ะ สมมติคุณตั้งใจตั้งมั่น แล้วคุณก็ศึกษาเรื่องเหล่านี้มาแล้ว โอ้ ฉันรู้แล้วแหละ เรื่องของการขอบคุณเงิน เรื่องของแรงต้าน เรื่องของ mindset ที่คุณมะปรางพูดเนี่ย รู้หมดละ แต่ว่าเนี่ย เซตความตั้งใจไว้แล้วนะ ว่าจะมีเงินในบัญชี หนึ่งล้านบาท ทำไมยังไม่ได้อะ ทำไมอะ กฎแรงดึงดูดก็ใช้ นั่งสมาธิก็นั่ง ทำไมฉันยังไม่ได้อีกนะคะ ครูมะปรางเนี่ยไปศึกษามาเรื่องนี้นะคะ เออ ค้นพบว่าถ้าหากคุณเนี่ยอยากได้รับเงิน คุณจงคิดว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยสามารถสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้ ในจำนวนเงินมูลค่า หนึ่งล้านบาท คือเราไม่ได้ต้องการเงินจำนวนนั้น แต่หมายถึงว่าคุณค่าที่คุณได้มอบให้กับโลกใบนี้เท่ากับมูลค่า หนึ่งล้านบาทหรือเปล่า อ่า น่าสนใจไหมคะ ให้คุณคิดถึงอีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์เขามีความตั้งใจใช่ไหมที่เขาจะทำ อ่า อ่า spaceship ที่นำพาคนไปสู่ดวงจันทร์ หรือว่าเขาตั้งใจจะทำรถที่เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมให้กับคนออกมาใช้ ด้วยความตั้งใจที่เขาอยากทำให้โลกของเราอ่ะพัฒนาการไปด้านหน้า เขามีการ require ต้องการบอกกับจักรวาล ทีนี้ค่ะ ความต้องการตรงนี้แหละ ทำให้จักรวาลนะคะ สามารถส่งซอสไปให้กับเขา ให้เขาได้มีต้นทุนในการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ อ่า ทีนี้ค่ะ กลับมาที่เรื่องของเรา เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่แบบนั้นก็ได้ เพียงแต่ว่าวันนี้ค่ะ จำนวนเงินที่คุณต้องการจะได้รับเนี่ย สามารถสร้างคุณค่าอะไรให้กับคนรอบข้าง ให้กับสังคมของเราได้บ้าง อันนี้คือจุดที่จะสามารถเปลี่ยนความรู้สึกของคุณได้ การที่คุณโฟกัสแต่ว่าเพื่อฉัน เพื่อฉัน เพื่อฉันน่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่มันปิด คุณรู้สึกไหม แบบเพื่อฉัน เพื่อฉัน มันปิดเนาะ เวลาคุณบอกว่าฉันทำเพื่อคนอื่นน่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบมันโอเพ่นแล้วคุณแบบ คุณแฮปปี้มากกว่า คุณลองสังเกตความรู้สึกคุณนะ ดังนั้นค่ะวันนี้คุณลองคิดดูว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย กำลังสร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับโลกใบนี้ ให้กับคนรอบข้าง และมูลค่าเหล่านี้เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า โอเคไหม อันนี้คือ mindset หนึ่งที่ครูปังจะมาเล่าไว้ในคลิปวิดีโอนี้ เพราะมันเปลี่ยนความคิดครูปังไปเลยหลังจากฟังประโยคนี้แล้ว โห เออจริงเนาะ เราต้องการแต่มีมีมีต้องการเพื่อฉันอย่างเดียวเลยอะ เออ แล้วเพื่อคนอื่นล่ะ เป็นยังไง เนี่ยค่ะ อันนี้คือประโยคเด็ดที่สำคัญสำหรับคลิปวิดีโอนี้เลยนะ และให้คุณรู้ไว้อีกอย่างนึงนะคะว่า ความจริงแล้วเนี่ยทุกความคิดของเราเนาะ ส่งออกไปยัง quantum field แล้วก็มี dimension ที่เรียกว่า dimension ที่สี่ คือ dimension ของการจินตนาการ ทีนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาเรื่องของกฎแรงดึงดูด แล้วก็ให้จะเสกเงิน จินตนาการเห็นเงิน จินตนาการว่าฉันได้รับเงินแล้วนะคะ เออ ความคิดที่คุณจินตนาการว่าคุณอยากได้เงินเนี่ย คุณส่งไปแล้วว่าฉันต้องการเงินจำนวนนี้นะ แต่ว่าคุณยังไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไมยังไม่ได้อีกนะคะ เป็นเพราะว่าที่บอกไปข้างต้นตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ เรื่องของ subconsciousness จิตใต้สำนึกของคุณ ที่บางทียังมีแรงต้านอยู่ แต่คุณกลับไม่รู้ตัวเลย ดังนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างสำหรับคลิปวิดีโอนี้คือ การที่คุณกลับไปรู้ว่าอะไรคือบล็อกของคุณที่คุณคิดโดยที่คุณไม่รู้ตัว โอเคป่ะ บล็อกเหล่านี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เวลาคุณขอจักรวาลไปละ แล้วคุณยังไม่ได้ เพราะติดบล็อก บล็อกที่คุณเชื่อไม่เต็มร้อย คุณยังรู้สึกว่าจะเป็นไปได้หรอ คนอย่างฉันเนี่ยนะ จะได้จริงๆ นึกออกปะ เหมือนคุณขอไปบอกจักรวาลว่า ฉันต้องการเงิน หนึ่งแสนบาท แล้วคุณก็กลับอีกวันสองวันคุณก็แบบ หรอ ฉันจะได้หรอ หรอ ยังไงอะ อืม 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 อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นึกออกปะ เออ ความรู้สึกเหล่านี้มันคือบล็อกค่ะ ที่ติดคุณไว้ โอเคปะ อืม ครูปังจะเล่าให้ฟังละกันนะคะ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนิดหน่อย อ่ะ ครูมะปรางเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งเนาะที่เชียงใหม่ ครูปังก็หาผู้เช่าค่ะ ครูปังก็ตั้งราคาไว้ว่าให้คนเช่าเนี่ยใน ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่า ตั้งราคาไว้ แล้วครูมะปรางก็เซตไปเลยว่าจะเอาราคานี้แหละ ไม่สนใจ ก็มีคนเข้ามาต่อราคา เออ หมื่นสองได้ไหม หมื่นหนึ่งได้ไหมเนี่ย บ้านอื่นเขามันแค่นี้เอง ทำไมของเธอ หมื่นห้า อะไรเงี้ย ครูปังก็ไม่สนใจ แต่รู้ว่ายังไงอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องมีคนมาจ่ายฉันเดือนละ หมื่นห้า <laughs> โอเคป่ะ ครูปังบอกว่า เซตไว้ยังไงก็ต้องมีคนมาจ่ายเงินฉัน ไง แล้วหลังจากนั้นไม่นานค่ะ ก็มีคนติดต่อเข้ามานะคะ เป็นทางหมู่บ้านช่วยหาผู้เช่ามาให้ เป็นคนฝรั่งอเมริกานะ อยู่คนเดียว แล้วเขาก็น่ารักมากเลย แล้วเขาก็โอเคมากกับราคานี้ จ่ายในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็จ่ายตรงทุกเดือน แล้วก็แฮปปี้ ส่งข้อความมา มีความสุขบ้านเลย ชอบบ้านครูมะปาง ชอบบ้านครูมะปางมากๆเลย อย่างเงี้ย ครูมะปางก็ อ่ะ นี่ไง เห็นไหม เราสามารถบอกจักรวาลได้ว่าฉันต้องการราคานี้ แล้วครูปางไม่สงสัยนะว่าจะได้ไม่ได้ ไม่รู้อะ แต่รู้ว่ายังไงก็ได้ เชื่อมั่น ไม่มี resistance ค่ะ ไม่มีแรงต้านเลย เออ ถึงต่อให้แบบจะมีคนต่อ จะไปแอบดูราคาบ้านหลังอื่น แต่ก็รู้สึกว่าบ้านฉันเนี่ยเหมาะสมกับ หมื่นห้า <laughs> โอเคป่ะ เออ เนี่ย ก็คือตัวอย่างนะคะ เรื่องการเงินเล็กๆละกันที่ เออ มันทำให้ครูบางมานั่งคิด เออ มันจริงเนาะ อยากจากเหตุการณ์เนี้ย จริงๆตอนนั้นน่ะ ครูปังยังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เลยนะ เออ ยังไม่ศึกษาเรื่องพวกนี้เลย แต่ว่าตอนนั้นคือ คือมั่นใจมากเลยอะ แล้วมันก็ดันใช้ได้ผลแบบที่เราไม่รู้ ไม่รู้เรื่องอะ โอเคว่าไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้แต่กลับได้ผลอย่างเงี้ย ดังนั้นนะคะ อยากให้คุณเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดู คือแบบบอกจักรวาลไป ฉันต้องการเท่านี้ แล้วก็ ลืมลืมไปเลย ลืมลืมไปเลย ไม่ต้องแบบ จะได้เปล่าวะ จะได้ไหมเนี่ย อย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวจักรวาลเขาจะส่งออเดอร์มาให้คุณ แบบที่คุณเนี่ยไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน และอาจจะดีกว่าที่คุณคิดไว้ก็ได้ โอเคป่ะ เนี่ยคือสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ครูปังอยากที่จะแบบมาแชร์ในคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่ามัน มันปลดล็อกมากๆเลย แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งปิด ครูปังมีอีกอันนึง เกือบลืมนะคะ คือเรื่องของคำว่า ฉันมีไม่พอ คำว่าฉันมีไม่พอเนี่ย น่าสนใจยังไงรู้ป่ะ คุณมักจะรู้สึกว่าคุณมีเงินไม่พอตลอดเวลา จริงป่ะ เออ ต่อให้คุณมีเงิน สมมุติว่าเรียนจบมา คุณบอกว่าขอเงินเดือน หมื่นห้าพัน พอ พอคุณได้ หมื่นห้าพัน คุณบอกว่าไม่พอ ฉันต้องการ สามหมื่น พอคุณเปลี่ยนงาน คุณได้ สามหมื่น คุณก็บอกว่า ฉันก็ไม่พออยู่ดีเนี่ย ฉันต้องการ ห้าหมื่น แล้วมันก็ไปอย่างเงี้ย เรื่อยๆๆๆๆๆคำถามคือ แล้วเมื่อไหร่คุณจะพอ แล้วคุณรู้ไหมว่าความรู้สึกที่ว่าฉันไม่พอเนี่ยค่ะ มันส่งไปยัง quantum field นะ ทำให้คุณน่ะไม่พอตลอดเวลา ทีนี้ค่ะ ครูปังมีคำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่า วันนี้คุณมีมากพอที่จะสามารถมีชีวิตรอด หรือเปล่า ครูมะปรางเชื่อค่ะ ถ้าคุณมีมือถือดู YouTube นะวันนี้ คุณมีเงินพออยู่แล้วค่ะ ที่คุณจะสามารถมีชีวิตต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารที่อยู่ใช่ไหมคะ เรื่องของ อ่า ยารักษาโรคปัจจัยสี่ คุณมีครบอยู่แล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าการมีเพียงพอค่ะ แล้วคุณบางก็เคยได้ยินนะคะ เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่า คนบางคนอะแบบติดลบเป็นหนี้ไม่มีบ้าน แต่ ในจังหวะตรงนั้นอะเขาก็ยังมีทรัพยากรมากพอที่จะสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ เพราะจักรวาลหรือซอสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียกเนี่ย คอยช่วยคุณอยู่เสมอ เขาไม่อยากให้คุณตายค่ะ เขาอยากให้คุณมีชีวิตรอด โอเคป่ะ ให้คุณนะคะ จงใช้ความรู้สึกที่ว่าฉันมีเพียงพอ I am enough I am enough ฉันมีมากพอ และความรู้สึกที่ว่าฉันมีมากพอเนี่ยนะคะ ความคิดความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยจะส่งไปยัง quantum field ทำให้คุณดึงดูดเรื่องราวที่ทำให้คุณเนี่ยได้รับเงินมากยิ่งขึ้น คุณมีความมั่งคั่งในชีวิตมากยิ่งขึ้น อันนี้คือ keyword ที่สำคัญ คุณมะปรางเชื่อว่าใครหลายคนเลยที่เป็นรู้สึกว่าฉันมีไม่พอกับเวลา คุณมะปรางเป็นค่ะ คนหนึ่ง ต่อให้เงินในบัญชีมีเยอะนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่า ไม่พอ ฉันต้องหาเพิ่ม ฉันต้องหาเพิ่ม อย่างเงี้ย คุณมะปรางรู้สึกว่า อ้าว แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ฉันต้องพอเนี่ย แล้วพอมาฟังประโยคนี้ปุ๊บ I am enough เออ เออ จริงด้วยอ่ะ ทุกวันนี้เราอยู่ในความรู้สึกว่าฉันไม่พอตลอดเวลามากี่ปีแล้วเนี่ย ทุกวันหรือเปล่าที่คุณรู้สึก วันนี้ค่ะ ถ้าคุณฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว จงค่อยๆเปลี่ยนความรู้สึกความคิดของคุณใหม่ซะว่าคุณมีมากพอ I am enough more than enough แล้วความรู้สึกเติมเต็มเหล่านี้แหละค่ะ จะช่วยทำให้คุณดึงดูดเรื่องราวดีๆ ทำให้คุณมีความมั่งคั่งในชีวิตมากยิ่งขึ้น โอเคไหม ครูปังก็หวังว่าคลิปวิดีโอเรื่องการเงินในวันนี้นะคะ จะสามารถช่วยทำให้คุณเนี่ย step ออกจากบล็อกที่ฉุดรั้งคุณไว้ ทำให้คุณน่ะได้มีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้น ทำให้คุณมีความสัมพันธ์กับการเงินที่ดีขึ้น แล้วใช้ชีวิตทุกวันด้วยความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้เข้ามาเรียนนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วันฟรีนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ครูปังเนี่ยจัดไว้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณน่ะค่อยๆฝึกนั่งสมาธิจากวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ด ทำให้คุณนั่งสมาธิได้อย่างต่อเนื่อง และครูปังเชื่อมั่นในเรื่องของการนั่งสมาธิค่ะ ว่าจะสามารถช่วยทำให้คุณเนี่ยพบเจอเรื่องราวดีๆที่ไม่คาดฝันในชีวิต ส่วนใครนะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากปรึกษาส่วนตัวเป็น Private Coaching ตอนนี้ครูปังก็เปิดรับนะคะ สามารถแอดมาได้นะคะที่ ไลน์ แอด krumaprang แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป ขอให้ทุกวันเป็นที่ดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ